สวัสดีครับผมเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่ที่จะมาสอนน้องเรื่อง time นะลูกนะเรื่องเวลานะครับผมเห็นเลขหนึ่งตรงนี้ไหมลูกแน่นอนว่ามันมีทั้งหมด 2 คลิปด้วยกันนะเรื่อง time นะพี่ตี้ขอแยกเอาไว้ มันจะมีการบอกเวลาแบบง่ายกับแบบยากนะครับ อันนี้เอาแบบง่ายก่อนนะลูกนะอ่ะเป็นเรื่องการบอกเวลา แน่นอนว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยน้องก็เคยเรียนไปแล้วใช่ไหมลูก มันจะมีการบอกเวลา 2 แบบก็คือแบบอังกฤษกับแบบอเมริกา ใช่พี่ที่ก็งงว่าเขาแยกกันทำไมนะครับผม มันมีการบอกอังกฤษกับอเมริกาลูกมา อันดับแรกสิ่งที่ต้องรู้ก่อนเลยเนี่ยมาดู AM กับ PM ก่อนพี่ที่อยากให้น้องรู้จัก AM กับ PM ก่อนนะลูกเวลาอ่านนาฬิกานะ <coughs> หลายคนน่ะจำว่า AM เนี่ยมันจะเป็นแบบบรรยากาศเช้าๆสว่างๆใช่ไหมลูก PM ก็จะแบบว่าออกในแบบตอนเย็นๆหรือมืดๆหน่อยใช่ไหมนะครับผมแต่พี่ที่อยากให้จำอย่างนี้ลูกว่า AM อ่ะใช้บอกเวลาเช้าวันใหม่ เช้าวันใหม่เลย จนไปถึงตอนเที่ยงค่อยใช้ PM เที่ยงลูกเที่ยงเลยอ่ะเที่ยงเป็นต้นไปยันถึงเที่ยงคืน และพอเป็นเช้าวันใหม่ก็กลับไปใช้ AM ใหม่เหมือนเดิม เช่นถ้าเกิดเป็น 8 AM ลูก ขออ่าน 8 AM ก่อน 8 AM อันนี้คือ 8 โมงอะไรลูก เช้าหรือ 8 โมงเย็นแล้ว 8 โมงเช้า แต่ถ้าเกิดเป็น 8 แล้วก็ PM อ่ะลูก อันนี้คืออะไร ก็คือ 8 โมงตอนกลางคืน ภาษาไทยคือเรียกว่า 2 ทุ่มนะลูก 2 ทุ่ม ใครงงว่าพี่ตี้ครับ 2 ทุ่มคืออะไร เด็กๆลูกสะกิดถามแม่ก่อนนะ แม่ครับ 2 ทุ่มคืออะไร นะลูก 2 ทุ่มนะ ถ้าเกิดเป็น 10 AM ก็จะเป็น 10 โมงเช้า เข้าใจไหมลูก 10 PM คืออะไร 4 ทุ่มนะ 10 โมงกลางคืนแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ 3 AM คือกี่โมง ใครตอบว่าพี่ตี้ 3 AM คือบ่าย 3 ไม่ใช่ลูก ผิดนะ บอกแล้วลูกว่า AM อ่ะมันบอกเช้าวันใหม่ใช่ไหม 3 AM หมายถึงตี 3ครับ ฉันใครจำว่า AM เป็นตอนเช้าอยู่ลูก ไม่ได้นะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยน เปลี่ยน AM คือเช้าวันใหม่ลูก 3 AM คือตี 3งั้นหมายความว่าแล้ว 3 PM ล่ะลูกคืออะไร 3 PM ใช่แล้ว บ่าย 3ไงลูก 3 PM คือบ่าย 3นะครับผมเข้าใจหรือยังลูก <coughs> ถ้าเกิดเป็น 5 AM อ่ะลูกคืออะไร ตี 5นะ ก็คือ 5 โมงของเช้าวันใหม่ไงลูก นาฬิกาเรามันจะเปลี่ยนวันที่ก็ต่อเมื่อเลยเที่ยงคืนไปแล้วใช่หรือไม่ มันจะเด้งวันที่ใหม่ขึ้นมาเช้าอันสดใสนะครับผม นั่นแหละลูกมันเริ่มจากตี 1ตี 2ตี 3ไงเป็นเช้าวันใหม่แล้ว 5 AM คือตี 5 5 PM คือ 5 โมงเย็น แยกออกหรือยังหนูแยกออกหรือยังเบื้องต้นก่อนนะ คราวนี้มาดูการบอกเวลานาฬิกาบ้างที่เราเรียนที่โรงเรียนกันบ้างลูก อ่ะ แน่นอนว่าแต่ละข้ออ่ะมันก็ต้องมีคนถามว่า what time is it อยู่แล้วแหละ what time is it เวลากี่โมง What time is it? What time is it? เวลากี่โมงแล้วนะ เวลาบอกลูกก็ต้องมีการตอบว่า it is นะลูกไม่ได้ขอย่อว่า คอมมาแล้วก็ s อย่างนี้นะครับ it is นะลูกอ่ะกี่โมงมาดูกันลูกวิธีการบอกแบบอเมริกาก่อนนะ อันนี้อเมริกาก่อน อเมริกานี่ง่ายมากลูกจำไว้ว่าง่ายมาก อันดับแรกต้องรู้ตัวเลขภาษาอังกฤษก่อนนะลูกนะ ต้องรู้ว่า 10 เขียนยังไง 12 ภาษาอังกฤษเขียนยังไง 11 สะกดยังไง 35 สะกดยังไง คือต้องรู้ตัวเลขก่อนนะลูกนะ เบื้องต้นนะลูก อ่ะมาดูก่อน 10 โมงตรง อันนี้เวลาอ่านนาฬิกา ก็อยากให้น้องๆลูกอ่านนาฬิกาเป็นก่อนนะครับผมถึงจะเรียนเรื่องนี้ได้ไม่งงนะลูกนะ อ่ะ 10 โมงตรงลูก 10 โมงตรง it is 10 ถ้าเป็นจุด00 หรือ 10 โมงตรงแบบนี้ก็คือ o'clock ได้เลยสบายสบายโอเค it's 10 o'clock ลูก ถ้าเกิด 00 นนะอย่างเงี้ย ก็คือ o'clock เลยสบายสบายคราวนี้มาดู 10 15 ลูก ก็อย่างนี้เลยง่ายๆ it's เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสีนะ it's 10 เอาตัวชั่วโมงมาก่อนลูก อันนี้ชั่วโมงนะ แล้วนี่ก็นาทีนะลูก ชั่วโมงก่อน 10 15 ก็อะไรลูก 15 15 นะครับ นี่ไงคือคำตอบลูก แค่นี้เองง่ายไม่ง่าย โอ้ ง่ายมากนะครับผมถามเองก็ตอบเองเลยนะครับผม ต่อไปลูก is อะไรลูกเร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน 10 ก่อนเนาะ 10 ก่อนเนาะอ่ะ30 ก็คืออะไรลูก 30 ภาษาอังกฤษเร็ว 30 อยากให้ออกเสียงพร้อมกันด้วยลูก 30 30 นี่ก็ออกเสียงแบบภาษาอังกฤษนะ 30 นะครับผม ออกแบบไทยคืออะไรพี่อาร์ตี้ออกแบบไทยคือ 30 อะลูก 30 อะนะครับ 30 นะครับอ่ะต่อไปลูก 10 ก่อนนะ is 10 แล้วก็ 45 ลูก 40 ก่อนนะ หลักภาษาอังกฤษเขียนตัวเลข 40 ขีดแล้วค่อย 5 นะครับผม ใครรู้ตรงนี้ลูกเก่งมาก ใครพูดตัวเลขภาษาอังกฤษได้เก่งมาก ใครสะกดเป็นยิ่งเก่งมากอีกลูก มาช่วยพี่ดีเร็ว อันนี้แน่นอนข้อนี้ง่ายมาก ตลกด้วยนะ 10 10 นะครับ is 10 10 ลูก ง่ายไหมแบบอเมริกานี่ง่ายไหม ขอแค่บอกตัวเลขภาษาอังกฤษได้ เรื่องนี้คือง่ายเลย อเมริกาคือง่ายเลยลูก is 10 แล้วก็ 55 ลูก 50 อะไร 50 อย่าลืมขีดนะ 55 นะครับผมเอาละเรียบร้อยแบบอเมริกาลูกไม่ยาก คราวนี้มาเปิดแบบอังกฤษบ้าง อังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่มันยากเพราะอะไร เพราะว่ามันต้องจำ มันจะมีตัวเฉพาะที่ต้องจำ มันจำเฉพาะเฉพาะบอกแค่เลขอย่างเดียวเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะครับ นั่นแหละมันเลยยากลูก แต่ว่าไม่ยากเกินใจนะบอกก่อนลูก อ่ะมา พี่ที่ขอมาสอนก่อนว่า แต่ละตัวลูกที่มันเปลี่ยนไปอ่ะที่ต้องจำคืออะไร เด็กๆดูสีแดงให้ได้ลูกจำให้ได้นะ .00 .15 .30 และ.45 อันนี้คือตัวเฉพาะที่ต้องจำลูก เมื่อกี้ 00 เนี่ยพี่ที่บอกแล้ว ถ้าเกิดมัน 00 หรือว่ามันเป็น ตรงก็คือ o'clock ใช่ไหมลูก ลองทำข้อนี้ดูซิ ก็คือ one o'clock ได้เลยลูก งงไหมงงไหม ไม่งงนะ เพราะว่าทำไมลูก o'clock ได้เลย ถ้าเกิดจุด00ใช่ไหมลูก อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเค ช่างมันถ้ามีขีดยาวช่างมันอ่ะต่อไปลูกถ้าเป็น15ถ้าเป็น15นาทีลูกแบบอังกฤษน้องต้องจำลูกต้องใช้คำว่า a quarter past อย่าลืมออกเสียงด้วยลูกออกเสียงก็สำคัญนะ a quarter a quarter past a quarter past ถ้าเป็น15ลูก a quarter past นะ แล้วค่อยใส่ตัวเลขลูก อันนี้1ใช่ไหมอย่าลืมชั่วโมงด้วยนะ ก็กลายเป็น a quarter past a quarter past one ส่วน 30 หรือครึ่งชั่วโมงลูก อันนี้คือบ่ายโมงครึ่งนะ ถ้าอ่านเป็นไทยนะ บ่ายโมงครึ่ง ครึ่งคือ half past ลูก half past แล้วค่อย one half past one อันนี้ 30 นาทีลูก 45 อันเนี้ย จะค่อนข้างนั่นนิดหนึ่งนะลูก จะเป็น a quarter ตัว Q หายไปไหนแล้วกลับมาก่อน a quarter to เด็กจำให้ดีลูก ถ้ามี to เมื่อไหร่ลูกเนี่ย to to มันแปลว่าไปยัง ไปยังอีก 15 นาที เออพี่ที่ลืมบอกน้องไปลูก quarter มันแปลว่าอีก 15 นาทีลูก หรือ 15 นาทีเลยนะ มันจำอย่างนี้เลย 15 นาที quarter quarter 15 นาที a quarter to อีก 15 นาทีจะถึง ถ้าเป็น to ลูกเราต้องเขียนเลขถัดไป ลูกจำนะจำนะ ถ้าเป็น to ต้องเขียนเลขถัดไป ถ้าเป็น to ต้องเขียนเลขถัดไป จากเลขหนึ่งลูกตรงเนี้ยบ่ายโมงก็ต้องเป็นเลขอะไร ใช่แล้ว ฉลาดอย่างนี้ลูกเก่งมากเลย <laughs> ตอบถูกไหมอะลูกพี่ได้ชมไปแล้วนะแต่ว่านะอ่ะ to a quarter to two นะครับผมนี่ลูกเฉพาะแค่ a quarter to เท่านั้นนะลูกที่ต้องเป็นทำไมเลขอะไร เลขถัดไปนะครับอย่าลืมลูกตรงนี้สำคัญมาก ใครจำสี่ตัวนี้ได้ทำแบบอังกฤษ บอกเวลาแบบอังกฤษได้แน่นอนมาลองดูกัน ข้อหนึ่งลูกมาลองช่วยพี่ที่เปลี่ยนสิลูก It's 10 แล้วก็ลูกอะไร00นใช่ไหม จัด o'clock ไปเลยง่ายมาก o'clock ต่อไป 15 ลูกจำหรือยัง 15 15 เนี่ยมันต้องจำนะ 15 15นาที is a quarter อะไรแล้ว past หรือ to past หรือ to past past ก่อน แล้วค่อยเป็นอะไรลูก ตัวชั่วโมงคืออะไร 10 ไงลูก 10 ไง10 กลายเป็น a quarter past 10 แปลว่าผ่าน 10 โมงมาแล้ว 15 นาทีลูก quarter แปลว่า 15 ใช่ไหม คราวนี้ 10 โมงครึ่ง It's oh I'm sorry it's half ไปลูก half past 10 เก่งมาก ใครตอบได้เก่งมากลูก half past นะ ครึ่งนะ 4 5 ต้องระวังลูก 4 5 ต้องระวังนะ มาดูดิ ระวังยังไงนะ ยังไงแล้ว It's a quarter to มี to ต้องเขียนเลขถัดไป จัดไปให้หน่อยสิลูก ตรงนี้โจทย์คือเลข 10 ใช่ไหม เลขถัดไปคือ 11 ใครสะกด 11 ได้เก่งมาก 11 เอา e หายไปตัวหนึ่งโอเค 11 ใครตอบได้เก่งมาก ต่อไปลูกมาดูซิ นี่อะไรแล้ว อันนี้ 15 ทีอ่ะ 15 ทียังไงละ is a quarter อะไรลูก ลอกมาเลย ลอกมาเลย นี่ไง 15 ที ต้องจำนะลูกนะ a quarter past นะลูกนะจำอีกนะ a quarter past แล้วก็เติมเลขได้เลยลูก ไม่ต้องถัดไปนะ seven ก็ seven ไปเลย แต่ว่าอันนี้ดิ4 5 นี่ต้องระวังลูก ข้อสุดท้าย is อะไรลูก it's a quarter อะไร to to ต้องเลขถัดไป เลข8ก็ต้องกลายเป็นเลขอะไร เลข9นะครับ nine โอเค วู้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูกแค่นี้เอง เห็นไหมแค่นี้เองลูกอย่าลืมนะนี่จำอันนี้ให้ได้ก่อนนะลูกนะพี่ที่เป็นห่วงมากเลยเนี่ย ที่เราว่ายากครับพี่ตี้ยากค่ะพี่ตี้เพราะว่าตรงนี้ลูกเรายังไม่จำคีย์ไงลูก และที่มันยากนิดนึงอีกก็คือต้องรู้ด้วยว่าอ่ะ quarter to นี่แหละต้องเป็นเลขถัดอะไร ถัดไปไงลูกแค่นี้เองนะครับ ก็เรียบร้อยการบอกเวลาเป็นอังกฤษนะลูก อันนี้อเมริกาจิ๊บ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 นกร้องจิ๊บจิ๊บง่ายๆใช่ไหมลูกเอาล่ะ เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้นะลูกใครไหวนะ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปต่อไปนะครับ เป็นการบอกเวลา part 2 part ที่ 2 ลูกจะยากนะครับ เป็นการบอกเวลาแบบยาก อันนี้แบบง่ายพี่ที่ขอจบคลิปเท่านี้นะลูกนะ อย่าลืมไปทวนด้วยนะ ใครยังไม่เข้าใจนะลูกนะ เรื่องนี้ค่อนข้าง ซับซ้อนแต่ไม่ยากเกินใจนะครับผมเอาล่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย